ทำไมคนไทยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ สภาพซึ่งถูกจับเป็นตัวประกัน ถูกฮุนเซนแบล็กเมล์รายวัน
แนวคิดนักวิชาการที่ออกมาสะดิดสะดิ้งทางหลักการที่ไม่ช่วยสถานการณ์ดีขึ้น และอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน หากเปรียบกับกรณีจอนนี่มือปราบ หรือลูกชายเนวินชิดชอบที่ออกมา แสดงวาทกรรม เอาชาวบ้านเป็นตัวประกัน หากทำกับกูก็ต้องปล่อยให้ชาวบ้านรอด พวกนี้ยังมีภาวะผู้นำแบบกอดชาวบ้านตายหมู่ กล่าวคือถ้าโดนก็ขอให้โดนทั้งระบบไม่เลือกปฏิบัติ แม้เจตนาเบื้องหลังอาจแฝงด้วยการดึงชาวบ้านเป็นเกราะทางการเมืองหรือทางกฎหมายก็ตาม แต่ก็ถือว่าไม่ได้สะดิดสะดิ้งทางหลักการ แต่นักวิชาการบ้าๆบอๆทางสื่อมวลชนของไทยคนนี้ กลับแทบจะต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ตัวเองต้องรับผิดชอบ ไม่มีสเต็ก ไม่มีพื้นที่จริงที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ของสิ่งที่พูด พูดเพื่อสะใจ พูดเพื่อกดดัน แล้วบังอาจเอาประชาชนไปเป็นตัวประกันของเขมร ลอยหน้าลอยตาดิ้นรนจะไปเป็นตัวประกันของเขมรในเชิงวาทกรรม แต่ไม่มีแผนรองรับหากสิ่งที่ตัวเองเสนอพังพินาศ ฟังดูคล้ายการพยายามสถาปนาตัวเองเป็นฝ่ายคุณธรรม ทั้งที่ไม่มีฐานข้อมูลเชิงลึก และอาจไม่เข้าใจลักษณะเชิงยุทธศาสตร์ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่าที่ควร เป็นการสะดิดสะดิ้งทางหลักการที่ไม่ช่วยสถานการณ์ดีขึ้น และอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน